สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ และสวัสดีท่านที่เข้ามาชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินนะครับ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์ และในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับในด้านการงาน ในเดือนนี้ท่านมีแนวโน้มว่าจะถูกจับตามองจากผู้ใหญ่ในที่ทำงานมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านวุ่นวายใจสักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหรือจะสามารถทำอะไรแก่ท่านได้นะครับ เพราะหากท่านเป็นคนที่ได้ทำงานตามเป้าหมายและรับผิดชอบในหน้าที่เป็นอย่างดี คนที่คิดไม่ดีกับท่านก็จะแพ้ภัยตัวเองนะครับในเดือนนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารกับคนรอบข้าง ระวังการพูดที่อาจจะนำไปสู่การบิดเบือน ทำให้เข้าใจผิดกันได้นะครับ นอกจากนั้นบางท่านอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้อง หรือช่วยเหลือกิจการงานบางอย่างของญาติพี่น้อง และในช่วงที่ดาวราหูได้โคจรเข้าสู่ราศีเกิดของท่านในภพตนุ ซึ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงาน ดังนั้นท่านที่วางแผนจะย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์จะทำได้ยาวไปจนถึงอีกปีครึ่งเลยนะครับ ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ จะเกิดสิ่งดีสิ่งใหม่ในชีวิตของท่าน ในเดือนนี้ท่านที่ทำธุรกิจการค้าออนไลน์ หรือการงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดีย หรืองานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศ หรือจะเป็นงานที่ต้องใช้ภาษาต่างชาติในการทำงาน ก็มีแนวโน้มที่ดีว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ในเดือนนี้ท่านจะมีจิตใจจดจ่อไปกับการหารายได้ ท่านจะมีช่องทางใหม่ๆในการทำเงินหารายได้ที่ดีขึ้นนะครับ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปแก้ไขปัญหา หรือจัดการเรื่องทรัพย์สินบางอย่างที่มีมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถยนต์ หรือที่ดิน ในเดือนนี้ท่านมีแนวโน้มว่าจะได้ใช้จ่ายอย่างเพลิดเพลิน หรือพูดง่ายๆก็คือ ท่านอาจจะใช้จ่ายเงินอย่างลืมตัวนะครับ ดังนั้นหากท่านวางแผนว่าจะมีการใช้จ่ายเงินอยู่แล้ว ก็ควรนำไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรืออาจจะนำไปซื้อสิ่งของที่มีมูลค่าในอนาคตก็ได้นะครับ เช่นทองคำ พันธบัตร หรือตราสารหนี้ อีกในหนึ่งก็อาจจะหมายถึง ท่านอาจจะหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ และมีความเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะต้องหมดเงินไปกับการซ่อมแซมสิ่งของจำเป็นภายในบ้าน หรือเป็นของใช้ส่วนตัวก็เป็นได้นะครับ ในวันที่ สิบ ตุลาคม ดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกัน สถานะทางการเงินของท่านก็จะมีความมั่นคงแข็งแรง ท่านมีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามา บางท่านที่กำลังรอเงินก้อน หรือรอการอนุมัติจากสถาบันทางการเงิน ก็จะได้รับข่าวดีนะครับ หรืออีกในหนึ่ง ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะเพศตรงข้ามอาจนำโชคดีทางการเงินมาให้ท่านก็เป็นได้นะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะครับ ในเดือนนี้ท่านควรหลีกเลี่ยงการค้ำประกัน และควรรอบคอบ ระมัดระวังหากต้องเซ็นเอกสารสัญญาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยนะครับในเรื่องของความรัก ท่านที่ยังโสดจะมีเสน่ห์เป็นที่ดึงดูดใจแก่ผู้พบเห็น และจะมีโอกาสได้สร้างสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่อาจเปิดเผยได้ หรืออีกในหนึ่งอาจเป็นการสร้างสัมพันธ์ในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องสุขภาพนั้น ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้หากเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำนะครับ เพราะอาจจะมีเหตุวุ่นวายเกี่ยวกับการสัญจรทางน้ำได้นะครับ และแนวทางสำหรับไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ไพ่ Page of Swords Knight of Pentacles และ Two of Swords นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในปัจจุบัน อาจจะเป็นช่วงที่ท่านต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจทำเรื่องต่างๆ ในช่วงนี้หากท่านได้ยินข่าวลือหรือข่าวอะไรบางอย่างเข้ามา อาจเป็นข่าวสารบางอย่างที่ทำให้ท่านลังเลใจ ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปนะครับ ควรจะฟังหูไว้หู อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ ถ้าหากยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนเพียงพอนะครับ นอกจากนี้ท่านยังมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนในสินทรัพย์ หรืออาจจะเป็นหุ้นก็ได้นะครับ การงานในช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงที่ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ แต่ท่านก็มีโอกาสที่จะเติบโตในสายงานที่ทำอยู่ได้เหมือนกัน ในเรื่องการเงิน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจมีเรื่องให้ต้องหมุนเงิน แต่ท่านก็จะมีโชคดีทางการเงิน ทำให้สามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากคุณผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย และประสบแต่ความสุขสมดังปรารถนานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ